จะ เข้าสู่การอิบาดัตในเดือนแห่งความประเสริฐ ซึ่งเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีจุดประสงค์เจตนารมณ์นะครับ คุณฮัจญีตอฟิก
ครับ
เพื่อต้องการที่จะให้เกิด ความใสสะอาด แก่ บรรดาผู้ที่ศรัทธา ซึ่ง เขาจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ด้วยกับความใสสะอาดเหมือนกับผ้าที่เรา เอ่อเสร็จจากการ ชำระล้างให้มันสะอาด
โอเคครับ
ครับหรือเหมือนกับว่า ทารกที่เกิดมาจากครรภ์มารดา
บรรดา
นี่คือเจตนารมณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นด้วยเป็นผู้ที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺจริงๆนะเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม
กุมุสยา
กะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน
กุมตัตตะกู
ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของอายัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามนั่นก็คือ ละอัลละกุมตัตตะกูน ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า เพื่อว่าเรานั้นจะได้เป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นี่คือเป้าหมาย เพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินการ ธุรกิจก็ดีหรือการดำเนินการเกี่ยวกับชีวิตของเราก็ดี สิ่งที่สำคัญอันดับแรกเราจะต้องมีเป้าหมายครับคุณฮัจญีตอฟิก
ครับผม
เพราะว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของเราวันนี้ก็คือเพื่อต้องการที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์โดย
นั่น
ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความยำเกรง
อืมเส้นชัยของเรา
ครับนั่นคือเส้นเส้นใจของเรา ซึ่งหมายความว่าโลกดุนยานี้เป็นโลกแห่งการกระทำ หรือเรียกว่า โลกแห่งการอิบาดัต นะครับ แต่ในส่วนของอาคิเราะห์นั้น ไม่มีการกระทำแล้ว นะครับแต่มีการสอบสวน อย่างเดียว ถามว่าเราอยู่บนโลกดุนยานี้ เราพึงปฏิบัติอะไรบ้าง ที่จะให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอก เตือนกำชับเราบอกว่า ลูกหลานของนบีอาดัมนั้น จะยังไม่ย่างก้าวไปยังพื้นที่หนึ่งพื้นที่ใดจนกว่าเขาจะต้องถูกสอบสวนสี่อย่าง นะครับ ประการที่หนึ่งก็คือเขาจะต้องถูกสอบสวนเกี่ยวกับอายุของเขา นั่นหมายความว่าช่วงที่เขามีอายุอากินบาเล็กก็คือตั้งถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็อยู่ประมาณสิบห้า ปีอ่า อ่าโดยประมาณถ้าผู้หญิงก็ถ้าหากว่า ประมาณสิบสามปีถ้ามีประจำเดือนก็ถือว่าอยู่อาเกณฑ์บาเล็กที่เราจะต้อง กระทำในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง ทุกคนนั้นจะต้องเอ่อถูกสอบสวนในการกระทำการมีชีวิตของเขานั้น เขาได้ใช้ชีวิตของเขานั้นอยู่ในกับคำสั่งของอัลลอฮ์และก็แบบอย่าง ของท่านนบีมุฮัมมัด หรือไม่ นี่คือประเด็นที่สำคัญ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แนวทางที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูลนั้นเป็นแนวทาง ที่มีความปลอดภัยนะครับซึ่ง แน่นอนว่าซิบอตัลลอฮ์วะมันอัฮซานุมินัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามานะ ก็ย่อมที่จะรู้ว่า มนุษย์นั้นต้องการอะไร มนุษย์มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรและมนุษย์นั้นจะไปไหนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดีในการสร้างพวกเราเลยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กำหนด เรื่องราวต่างๆที่จะให้มนุษย์นั้นดำเนินไปตามแนวทางที่พระองค์ต้องการ นะครับเพราะฉะนั้นการถือศีลอดในรอมฎอนถือว่าเป็นภาคผลแห่งความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะ ขัดเกลาตัวของเรานะครับเพื่อที่จะให้เราใช้ชีวิตของเรานะครับ ตั้งแต่เราบรรลุนิติภาวะจนกระทั่งว่าเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความถูกต้องชัดเจนในการดำเนินชีวิตและก็มีเป้าหมายในชีวิต ประการที่สองก็คือเราจะต้องถูกสอบสวนในความหนุ่มสาว คุณฮัจญีตอเฟกอย่าลืมว่า ช่วงที่เราเป็นความหนุ่ม ช่วงที่เราเป็นหนุ่มสาวนั้นเราจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นก็หมายความว่า ถ้าหากว่า เราอยู่ในช่วงของ ผู้ที่ ต่อสู้ในในเรื่องของการใช้ชีวิตและก็การหาปัจจัยยังชีพให้กับในครอบครัวของตัวเองนะครับแต่อิสลามได้บ่งบอกให้เราได้ได้รับทราบว่าเราจะต้องอยู่ในสายกลางของอิสลาม
อืม
คำว่าสายกลางตรงนี้นะครับคุณอัจจีตอเฟกก็คือว่าอิสลามไม่ให้สุดโต่ง ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
นั่นใช่
นั่นนั่นหมายความว่า ในด้านของดุนยาโลกที่เราอยู่นี้เราก็จะต้อง พึงปฏิบัติอย่างเต็มความสามารถของเรา แต่ในอีกด้านหนึ่งก็คือโลกอาคิเราะห์หรือโลกแห่งปรโลกนั้นเราก็จะต้องให้การ เสียสละทุ่มเทเช่นเดียวกัน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงเตรียมความสุขสบายให้กับเรา ในอาคิเราะห์นั้น มากกว่าโลกดุนยานี้ถึงเก้าสิบเก้าเท่า
อืม
ความสุขที่บนโลกดุนยาซึ่งโลกดุนยานี้อัลลอฮ์ให้ความสุขกับเรานั้นเพียงหนึ่งความสุข แต่อัลลอฮ์จะทรงเตรียมความสุขเก้าสิบเก้าในอาคิเราะห์ให้กับเรา เพราะฉะนั้นการเดินในสายกลางนั้นหมายความว่าเราใช้ความพยายามการมีชีวิตอยู่ด้วยกับสิ่งที่ อิสลามได้กำหนดใช้ให้เราพึงปฏิบัติและ ห่างไกลออกจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามถ้าเราทำได้ในลักษณะเช่นนี้แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จในชีวิตของเรา
และก็ปลอดภัยด้วยนะ
ปลอดภัยด้วย คุณฮัจญีตอเฟกลองคิดดูว่าในสังคมของเราถามว่าวันนี้ สิ่งที่สังคมออกมาเรียกร้องคืออะไร ความถูกต้อง
อืม
ความถูกต้องตั้งแต่ ตัวบุคคลไปจนกระทั่งครอบครัวและก็สังคมและก็ประประเทศชาติ เพราะฉะนั้นความถูกต้องอันนั้นในหลักการของอิสลามนั้นได้วางแนวทางของการดำเนินชีวิตไว้ ครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกๆมิติ ซึ่งถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามที่นำหลักการนี้ไม่ว่าจะเป็น ต่างศาสนิกนะครับเอาหลักการที่มีอยู่ในอิสลามมาปฏิบัตินั้นก็จะเห็นสังคมที่มีความ เจริญเติบโต มีความมั่นคงในชีวิต อย่างแน่นอน นะครับ ประการต่อมาก็คือสิ่งที่เราจะต้องถูกสอบสวนนั่นก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติ ที่ เราได้กล่าวกัน เมื่อเมื่อวันที่ที่ผ่านมาก็บอกว่าที่อัลลอฮ์บอกว่ายาอายุฮันนัสกุลูมิมมาฟินอัรดิฮาลาลันตัยยิบันวะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมุบีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้มนุษย์ชาติทั้งหลายนะซึ่งอัลลอฮ์บอกว่ามนุษย์ นะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะบรรดาผู้ศรัทธาเพียงอย่างเดียว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงบริโภค นะครับในสิ่งที่ ฮาลาล ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานปัจจัยยังชีพให้กับพวกเจ้า เพราะฉะนั้น อย่างหนึ่งของสหกรณ์อันอามีนจำกัดที่ตั้งอยู่ณวันนี้สิ่งที่เราพึงกระทำอยู่นั่นก็คือ ต้นน้ำ กลางน้ำและก็ปลายน้ำเรามีความชัดเจนและถูกต้อง คำว่าต้นน้ำก็คือว่า แหล่งการลงทุนการออมทรัพย์ก็ดี เราอยู่ในกระบวนการของหลักตามชะรีอะห์ของอิสลาม ซึ่งปลอดจากดอกเบี้ย นะครับ สมมุติว่า คุณฮัจญีตอเฟกต้องการที่จะ ใช้สิน สินเชื่อกับทางสหกรณ์นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
มีคำถามว่ามีมีต่างศาสนิกถามว่า
ครับ
ทำไม ระบบการเงินอิสลาม
ครับผม
จึงจึงไม่ล้ม
ครับผม
ฉะนั้นแล้วเอาอะไรมาบริหาร
ครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นคำคำคำถามที่ดีมาก
อ่า
ก็คือในกระบวนการของอิสลามนี้จริงๆแล้วก็คือเราอยู่ในหนึ่งเจ็ดประเภทของทางสหกรณ์ ได้กำหนดเอาไว้ก็คือเราอยู่ในประเภทออมทรัพย์นะครับก็คือว่าเราดำเนินการก็คือการปล่อยสินเชื่อ นะครับ บางสหกรณ์ที่เป็นรูปแบบอิสลามอาจจะเป็นรูปแบบของบริการ หรือว่าเป็นรูปแบบของ ด้าน การทำในเรื่องของธุรกิจแต่ของเรานี้ถามว่าการปล่อยสินเชื่อตรงนี้ก็คือว่า เรา ถามว่า เราเอา กำไรนะครับหรือ ผลจากการปฏิบัติตรงนี้ มาทำให้เกิดผล
อืม
งอกงอกเงยได้อย่างไรนะครับ
คือคล้ายๆร่วมทุน
ร่วมทุนก็หมายความว่าสมาชิกนะครับก็เอาเงินมาฝากกับเรานะครับแล้วก็เป็นที่ตกลงกันว่าทางสหกรณ์นี้จะนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนนะครับโดยปล่อยสินเชื่อให้กับสมาชิกสมมติว่า คุณฮัจญีตอฟิกใช้ การกู้ครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาท
นะครับทางสหกรณ์ก็จะคิดอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณฮัจญีตอฟิกใช้ไปนานๆนี้เราก็จะมีส่วนลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท
พันบาท
หนึ่งปี
ต่อปีต่อปี
เออ ต่อปีไม่ใช่ต่อเดือนนะครับต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้กำไรตรงนี้แหละ หนึ่งพัน บาทนี่แหละถือว่าเป็นกำไรของสหกรณ์อ่าอย่างเช่นว่าคุณตาเฟกต้องการที่จะซื้ออ่า โทรศัพท์หรือว่าซื้อตู้เย็นนะครับ
รถรถเครื่องรถอะไรเหมือนกัน
ทุกอย่างเราให้ทุกอย่างที่สามารถที่จะซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกระทั่งที่ดินที่อยู่อาศัย
สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ครับ
หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ ในบ้านของเราเราให้ทุกอย่างนั่นคือคือผลพวงจากเราได้กำไรตรงนั้นมา
เนี่ย แล้วว่า ได้กำไร
แล้วก็เรามาปันผลกำไรให้กับสมาชิกในรอบปีอีก ปีนี้เรา
นี่นะครับพี่น้องที่ มีเงิน
ครับ
อย่านิ่งดูดาย
ครับก็ให้ไปออมไว้กับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ของเรา
อ่า ถูกตามระบบอิสลามด้วย
ครับ
ฉะนั้นถือว่านี่มีกว้างไกลและ ขยายวงกว้างไกลเมื่อก่อน
ครับ
ก็ว่าแต่ไปซื้อสหกรณ์จะแพงก็คิดดอกเบี้ยสูง
ครับผม ใช่ แต่แต่แต่ว่า ทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องนำมาฝากไว้กับทางสหกรณ์นี้เราจะคืนประโยชน์ให้กับสมาชิกและก็ผู้ที่สนับสนุนของเรา
ครับ
ซึ่งเรามีเครือข่ายทั่วประเทศก็ประมาณสามสิบกว่าแห่งครับที่มีอยู่ตอนนี้ทั่วประเทศไทย นะครับแล้วก็อันนี้คือในส่วนที่ด้านของทรัพย์สมบัติต้นน้ำหมายความว่าเรา เราสมมุติว่าเราต้องการที่จะลงทุนในธุรกิจของเราเราก็ไปได้แหล่งเงินที่ถูกต้องฮาลาลตามหลักการอิสลาม การมาลงทุนในธุรกิจทำให้ธุรกิจของเรามีการเติบโตขึ้นมา และก็ได้กำไรขึ้นมา ทรัพย์สินที่เรานะครับทรัพย์สินที่เราใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในการซื้อสิ่งที่อำนวยประโยชน์ให้กับตัวเรานะครับหรือมันแม้กระทั่งว่าเราเอา รายได้ที่จากการทำธุรกิจของเรามาเป็น ให้กับครอบครัว สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มีบารอกัตมีสิริมงคล แต่ว่ามีสิริมงคลอย่างไรเพราะต้นน้ำเราได้มาด้วยกับความถูกต้องตามหลักการของอิสลาม แต่ถ้าหากว่าเราไปเอาดอกเบี้ยมานะครับถือว่าต้นน้ำเรามันผิดพลาด แล้วก็คุณมาลงทุนในธุรกิจการค้าการค้าตรงนั้นถึงแม้ว่าจะฮาลาลถูกต้อง แต่ว่าต้นน้ำของคุณไม่ถูกต้อง
ใช่
การค้าของคุณก็ไม่ถูกต้องกำไรที่คุณได้มาคุณมาซื้ออาหารมารับประทานมาซื้อเครื่องนุ่งห่ม สิ่งต่างๆที่ได้มาจากสิ่งที่ไม่ฮาลาลนั้นย่อมมีความบาป อ่านี่คือทรัพย์สมบัติและ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสอบถามว่าไอ้ทรัพย์สมบัติที่เจ้าได้มานั้นเจ้าได้ไป ใช้จ่ายในหนทางใดบ้าง ในหลักการอิสลามนี่บอกว่าให้เราเป็นมือบนก็คือให้เราเป็นผู้ที่ให้กับผู้อื่น ถ้าตามความคิดของของพวกเราเราจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราให้กับผู้อื่นนี้จะทำให้ทรัพย์สินของเราลดลง แต่หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะเพิ่มพูนให้เรา ยิ่งเราให้มากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มพูนให้กับเรามาก นะครับเพราะฉะนั้นทรัพย์สมบัติของเราจะต้องได้มาด้วยกับความถูกต้องและเราจะต้องบริจาคไปในหนทางที่ถูกต้องด้วย อันคือประการที่สามประการที่สี่ก็คือวิชาความรู้ อย่างเช่นในวันนี้เดือนรอมฎอนเราได้มีโอกาส ในการที่จะ ให้การถ่ายทอด วิทยุ กระจายเสียงซึ่งทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับเป็นผู้ดูแลภายใต้ของดร.กนกเกียรติชาตินายกเทศบาลนครนครศรีธรรมราชถือว่า ท่านมีส่วนร่วมในการที่จะผลักดันให้มีการศึกษาเรียนรู้ใน หลักของเกี่ยวกับอิสลามนะครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนผู้ที่เผยแพร่ความรู้ ในเดือนรอมฎอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ ผลบุญอันมากมาย ในเดือนรอมฎอนอันนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราได้เอาความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดเหมือนกับที่เรากำลังถ่ายทอดให้กับผู้รับชมได้มีโอกาสได้รับฟังนะครับ ความดีของผู้ที่ถ่ายทอดความรู้อันนั้น ถ้าหากว่าผู้ฟังนำไปปฏิบัตินะครับ วันนั้นทั้งวันนะครับที่เขาปฏิบัติด้วยกับความรู้ที่ได้มาจากการฟังในวันนี้ ผลบุญการกระทำของคนที่ฟังนั้นนะครับก็จะตกมาอยู่ที่ ผู้ที่ให้การ ความรู้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่าในส่วนของตรงนี้นั้นสิ่งที่เราจะต้องให้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าการถือศีลอดของเราทำอย่างไร นะครับ
จะ
คุณท่านอัจยี ตอฟิกที่จะให้การถือศีลอดของเรานั้นเป็นการถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ช่างเป็นสิ่ง เป็นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ สำหรับผู้ที่เดือนรอมฎอนได้มาเยือนเขาแต่เขากลับไม่ได้ ผลประโยชน์จากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกว่านะครับ ผู้ใดก็ตามที่ไม่ละทิ้งคำพูดที่เท็จและการกระทำเท็จแล้ว ก็ไม่เป็นที่ต้องการใดๆแก่อัลลอฮ์ในการที่เขางดเว้นอาหารและเครื่องดื่มของเขานั่นคือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ก็คือว่าถ้าหากเดือนรอมฎอนนะครับเรายังไม่ละทิ้งคำพูดที่เป็นเท็จคำพูดที่โกหก หรือแม้กระทั่งการกระทำที่เป็นการโกหกแล้วนั้นก็ไม่เป็น ที่ต้องการใดๆนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็หมายความว่าการอดอาหารของเรานั้นนะก็ไม่มีประโยชน์อันใดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในหลักการของอิสลามจึงได้บอกให้เรานั้น เข้ามาสู่ การขัดเกลาตนเองในเดือนรอมฎอนนะครับนอกเหนือมาจากการที่ว่า เราถือบวชให้มีความสมบูรณ์แล้วนะครับให้จากการอดอาหารและเครื่องดื่มแล้ว แต่จะต้องใช้วันเวลาของรอมฎอนนี้นะครับเพื่อต้องการที่จะสำรวจบัญชีของเราและก็แก้ไขส่วนที่บกพร่องและก็เสริมใส่ส่วนที่ยัง ขาดอยู่ให้มันมีความสมบูรณ์ ตลอดจนการฝึกฝนคุณงามความดีที่ หวังอยู่ในจิตใจให้มีก่อนที่เดือนรอมฎอนจะจะจากไป
ขอพักหนึ่งนาที
ครับผมครับผมครับ
งานก็ต้องมีผู้อุปถัมภ์สนับสนุน ก่อนอื่น ขอขอบคุณไอแบงค์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ที่สนับสนุนมาทุกปีข้อสองก็สหกรณ์อันอามีน วันนี้ก็ได้มาสนับสนุนในรูปแบบของอินอินทผลัม ขอบคุณน้ำดื่มคิงสตาร์ สี่แยกคูขวาง ขอบคุณร้านหนังสือ วินัยหนังสือคนจีนร้านเสื้อ